หนึ่งในประเด็นวิวาทะบนโลกออนไลน์ที่เกิดขึ้นระหว่างชาวเน็ตไทยกับชาวเน็ตกัมพูชา จากประเด็นที่เริ่มขึ้นจากการที่กัมพูชามีการเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นคุณขแมร์ซึ่งนั่นนำไปสู่การโต้แย้งทางข้อมูล ที่ทางกัมพูชามักจะอ้างเสมอว่าพวกเขานั้นเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่และมีมาก่อนชาวสยาม ซึ่งในข้อมูลที่ชาวกัมพูชามักจะนำมากล่าวอ้าง เรียกได้ว่าเกือบ 100% ก็คือภาพแกะสลักต่างๆไม่ว่าจะเป็นบนปราสาทนครวัดหรือว่าปราสาทบายน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าการกระทำของชาวกัมพูชาที่ต้องการเคลมมวยไทยในครั้งนี้จะเริ่มส่งผลเสียกับพวกเขาเช่นเดียวกัน และดูเหมือนว่าชาวเน็ตของกัมพูชาจะประเมินความสามารถของชาวเน็ตไทยต่ำไปมาก โดยเป็นเรื่องราวจากเพจ Asian SEA Story และรวมถึงเพจอาเซียนมองไทยที่ได้มีการแชร์รูปภาพของกองทัพโบราณที่ปราสาทบายนและนครวัด โดยภาพดังกล่าวนะครับประกอบไปด้วยกองทัพละโว้ กองทัพฮั่นสยามจามปาและกองทัพอังกอร์ ซึ่งสำหรับรูปภาพและประเด็นที่มีการแชร์ในครั้งนี้ ก็ก่อให้เกิดคำถามที่มีการพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับโดยคำถามแรกคือคำถามที่ว่า ทำไมข้อความที่ระบุถึงกองทัพสยามถึงได้ถูกลบไป และคำถามข้อที่2ก็คือเขมรซึ่งอ้างตัวว่าเป็นผู้สร้างนครวัดแต่ทำไมภาพของกองทัพถึงไม่มีอาวุธและมีขนาดเล็กกว่ากองทัพอื่นๆซึ่งถ้าเขมรเป็นผู้สร้างนครวัดเหตุใดพวกเขาจึงต้องลบจารึกที่แสดงความมีตัวตนของกองทัพสยามและเหตุใดผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้สร้างนครวัดถึงได้เขียนรูปสลักของผู้ที่เขาเรียกว่าผู้รุกรานให้ใหญ่และดูน่าเกรงขามกว่าผู้สร้าง ซึ่งจากการถกเถียงดังกล่าวชาวเน็ตไทยก็ได้มีการนำข้อมูลต่างๆมาแย้งกับทางฝั่งกัมพูชาซึ่งดูเหมือนว่าทางคนเขมรจะบ่ายเบี่ยงในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และนอกจากนี้ยังรวมถึงคำถามที่ว่าชาวกัมพูชามักจะมองว่าสยามนั้นมาจากจีนและมาทีหลังแต่ว่าทำไมถึงมีรูปภาพบนกำแพงนครวัด ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับทางแอดมินจะนำการสนทนาระหว่างชาวเน็ตไทยกับชาวเน็ตกัมพูชาซึ่งต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากๆมารวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน เดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับว่าพวกเขาพูดคุยกันอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับความคิดเห็นนี้มาจากชาวไทยนะครับเขาบอกว่า ว้าวละโว้ศรีวิชัยล้านนาอยุธยาสุโขทัยในที่สุดอาณาจักรทั้ง5ก็รวมกันกลายมาเป็นประเทศไทย ฉันไม่สงสัยเลยว่ามีประวัติศาสตร์มากมายในประเทศของฉันอาณาจักรมากมายที่เรามีมาอย่างช้านานขอขอบคุณแอดมิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาที่ได้เข้ามาโต้แย้งนะครับ เขาบอกว่า ทหารกลุ่มนี้ไม่ใช่ทหารสยาม มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เขมรเรียกอาณาจักรละโวว่าสยาม ซึ่งแปลว่าผิวคล้ำ แต่คนไทยเรียกตัวเองว่าไทยและสุโขทัย ซึ่งเป็นชื่อที่เกิดใหม่ในปี 1800 ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวไทยหลายท่านได้เข้ามาตอบกลับ ท่านแรกครับเขาบอกว่า สยามคือชื่อเรียกแบบดั้งเดิมของจีนที่เรียกคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยนี้ก็ยังเรียกอยู่ ซึ่งมันมีความหมายว่ากลุ่มคนหรือประเทศสยาม เหมือนกับคุณที่เรียกว่าเสียมเรียบ ชาวไทยท่านต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ทุกชาติพันธุ์ที่เป็นคนไทยและใกล้ชิดกับคนไทยก็มักจะถูกเรียกว่าสยาม อีกท่านหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า คุณควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะพวก พงศาวดารจีนบันทึกถึงชาวสยามว่ามาค้าขายที่ชายทะเลตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวกัมพูชา โดยเขาบอกไว้ว่า นี่คือประติมากรรมบนเทวสถานของเขมร และเป็นกองทัพของเขมร ซึ่งสมัยก่อนแบ่งเป็นทัพบกและกองทัพเรือ โปรดศึกษาหาข้อมูลอีกครั้ง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวไทยท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า ไปบอกคนในประเทศของพวกคุณให้จ่ายเงินกับบัวขาวก่อน ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวกัมพูชาเขาบอกว่า ตอนนั้นพวกสยามยังไม่เกิด กองทัพโบราณมีแค่เขมรกับจามปาเท่านั้น แอดมินอย่าพูดเรื่องโกหก มีชาวไทยหลายท่านนะครับ ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ โดยท่านแรกเขาบอกว่า ตอนนั้นเราเกิดแล้ว แต่เรายังไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นไทย คำว่าไทยไม่ได้บ่งบอกถึงชาติพันธุ์อย่างเจาะจง แต่บอกถึงตระกูลภาษาและประเทศที่ขีดเส้นไว้แล้วจึงค่อยต่อท้ายด้วยเชื้อสายของบรรพบุรุษ เช่น คนไทยเชื้อสายกุย คนไทยเชื้อสายลาว คนไทยเชื้อสายมอญ คนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายจามเป็นต้น ซึ่งสามารถเรียกง่ายๆว่าไทยหรือว่าสยาม คนไทยอีกท่านที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นบันทึกของจีนและตะวันตก พวกเขาก็โกหกใช่ไหม หรือว่าความเชื่อของพวกคุณคือความจริงทุกอย่างบนโลกนี้ ฉันรู้สึกว้าวจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวกัมพูชา เขาบอกว่า ทีมงานของเพจนี้ create ประวัติศาสตร์แบบผิดๆ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวไทยได้เข้ามาตั้งคำถามนะครับว่า ตรงไหนหรอที่คุณว่าผิด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เขมรคงช็อกเลย อาณาจักรละโว้บวกสยามก็คือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยท่านนี้เขาบอกว่า เด็กรุ่นใหม่ของเขมรยังคงไม่ได้รับการศึกษาด้านประวัติศาสตร์เลยเถียงกันไปก็ไม่รู้เรื่องจากภาพสลักของระดับหัวหน้าเท่านั้นที่จะใส่เสื้อส่วนพวกทหารด้านล่างจะใส่แค่ผ้าเตี่ยวกับผ้าคาดอก แต่สำหรับกองทัพสยามทั้งนายและบ่าวใส่เสื้อ มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาเสริมความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าในภาพเขมรใส่ผ้าเตี่ยวและมีเชือกล่ามคอด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวไทยที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเขาบอกว่า เขมรโดนฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมหลอกเรื่องประวัติศาสตร์เหมือนที่เคยมาหลอกเราว่าเรามาจากเทือกเขาอันไตที่ห่างไกลไป 6,000 กิโลเมตรคนไทยอยู่ตรงนี้มานานแล้วรับอารยธรรมจากอินเดียใต้มาพัฒนาเป็นของตัวเอง ฝรั่งเศสต้องการให้เราเชื่อว่าเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมถ้าเอาวิทยาศาสตร์ DNA คนไทยปัจจุบันไม่เหมือนกับพวกที่อาศัยอยู่ที่เทือกเขาอัลไต DNA ของเรามีความใกล้เคียงกับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยลาวและจีนตอนใต้และรวมถึงทางภาคเหนือของเวียดนามและรวมถึงภาษาของเราเราใช้ภาษาไทยตระกูลเดียวกันเกือบ100ล้านคนเขมรบอกว่ายิ่งใหญ่ทำไมคนใช้ภาษาเขมรเพียงแค่17ล้านคนเรื่องนี้ฝรั่งหลอกทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านนี้เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ทหารสยามก็คือทหารหน่วยหนึ่งในสมัยอังกอร์ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวไทยครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ต้องขอขอบคุณเขมรที่ทำให้เรื่องคลุมเครือค่อยๆกระจ่างจากที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องอดีตเท่าไหร่กลายเป็นความอยากรู้และความจริงจะค่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆดูแล้วเขมรอาจจะไม่เหลืออะไรจากการไล่เคลมประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากคนไทยท่านนี้เขาบอกว่า เขมรพยายามบิดเบือนความจริงเพราะเขารับความจริงไม่ได้กับเรื่องที่ว่าบรรพบุรุษของเขาดูเหมือนจะเป็นทาสจากสิ่งที่เห็นบนผนัง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า คนไทยยุคใหม่ก็เป็นทาสเหมือนกันพวกคุณเลียตูดจีนและอเมริกาทั้งโลกเขาตลกพวกคุณยังมาทำเป็นมีอีโก้อีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชานะครับ ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นประชดประชันแอดมินของเพจนะครับโดยเขาบอกว่า ขอชมเชยทีมงานพวกคุณพยายามเอาใจประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปมีชาวเขมรเข้ามาพูดประชดนะครับโดยเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับรางวัลแห่งการก๊อปปี้ยอดเยี่ยมผู้ชนะเลิศได้แก่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า อยากให้ชาวเขมรอธิบายหน่อยว่าไปลบคำว่าสยามกุกทิ้งทำไมและมีเหตุผลอะไร ความคิดเห็นต่อไป เขมรคือคนป่าที่เขาเอามาใช้แรงงานเอามาเป็นทาสไม่ได้เป็นเจ้าของปราสาทและไม่ได้เป็นเจ้าของอารยธรรมเพราะฉะนั้นเขมรจึงซ่อมปราสาทนครวัดเองไม่ได้สรุปแล้วเขมรเคลมวัฒนธรรมของคนอื่นเขมรคือคนป่า ความคิดเห็นต่อไปมีชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งคำถามนะครับว่า นี่มันเพจของพวกสยามหรืออย่างไร ความคิดเห็นต่อไป ชาวเขมรบางคนพยายามลบและทำลายคำว่าสยามออกจากกำแพงโชคดีที่มันถูกถ่ายรูปไว้ก่อนที่จะถูกลบมันออกไป ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นชาวเขมรท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่รู้เรื่องก็อย่ามาพูดเรื่องนี้เลยแอดมินวัดเขมรถูกสร้างขึ้นมานานแล้วอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระสำคัญ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคนไทยนะครับเขาบอกว่า ศิลปะขอมที่สร้างในไทยไทยก็ยังบอกตรงๆว่าเป็นศิลปะขอมมีแต่ศิลปะไทยที่เขมรเอาไปสร้างแล้วอ้างว่าเป็นศิลปะของเขมรมันเข้าข้างตัวเองสุดโต่งเกินไป ถ้ายินยอมให้คนอื่นคัดลอกไปสร้างใหม่เลียนแบบเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเราขยายอิทธิพลซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้ยิ่งไกลยิ่งดีแต่เราไม่ชอบที่ถูกอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของโดยคนที่เราเอื้อเฟื้อให้ ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวเขมรครับเขาบอกว่า ทั้งหมดคือของเขมร ซึ่งก็มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปโต้กลับนะครับเขาบอกว่าทั้งหมดสร้างโดยอินเดีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขมรสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองเพื่อปกปิดเรื่องราวที่แท้จริงของชนชาติตัวเองฝรั่งเศสทำให้คนเขมรมีประเทศสำหรับนครวัดนครธมคือสัญลักษณ์ของชนชั้นปกครองที่มีคนพื้นเมืองกลุ่มคนเขมรดั้งเดิมเป็นทาสและรวมถึงใช้แรงงานและเมื่ออาณาจักรอังกอร์ล่มสลายนครวัดก็ถูกทิ้งร้างกลุ่มทาสก็จะไม่เข้าไปครอบครองเพราะว่ากลัวตัวปราสาทจึงถูกทิ้งไว้บนป่าดงดิบจนฝรั่งเศสเข้าไปค้นพบไม่ใช่คนเขมรค้นพบ พออำนาจฝรั่งเศสสิ้นสุดลงเขมรจึงสวมรอยเป็นเจ้าของนครวัดนครธม ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ไทยเราควรจะหาหลักฐานที่แน่นอนเพื่อยื่นถอดถอนนครวัดนครธมออกจากมรดกโลกเพราะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณได้ถูกทำลายไปเยอะแล้วจึงไม่ควรค่าแก่มรดกโลกเพราะว่าไม่มีของเก่าให้ต้องรักษาแล้ว ความคิดเห็นต่อไป กองทัพสยามดูยิ่งใหญ่และเกรียงไกรมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ได้ยินมาว่าบนกำแพงเป็นภาพทหารเสียมกุกอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ว่าดูเหมือนจะโดนลบออกไปหรือเปล่าใครลบออกหรือว่ามีใครยอมรับในเรื่องนี้ไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ กองทัพสยามมีอยู่บนกำแพงนครวัดถ้าไม่ยิ่งใหญ่จริงเขาจะแกะสลักกองทัพสยามไว้ทำไมเขมรกลัวชาวโลกรู้เลยทำลายคำจารึกกลัวคนไทยบอกว่าคนที่ขโมยไม่ใช่สยามแต่ว่าเป็นเขมรซะเอง ความคิดเห็นต่อไป เราเป็นญาติฝ่ายข้างแม่วรมันเลยล่ะ ปราสาทเราก็เก่ากว่า ไอ้พวกแตงหวานทะลึ่งมาลบประวัติศาสตร์ของเสียมกุก ซึ่งคอมเมนต์นี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า พวกคนไทยคือโจร ภาพที่พวกคุณเห็นก็คือกองทัพโจรที่ระรานเขาไปทั่ว โจรเสียมมาจากจีน พวกคุณคือโจรในอดีต มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ สังเกตที่ร่มของผู้นำกองทัพจะเห็นว่าร่มของกองทัพสยามจะมากกว่าทุกกองทัพมีเป็น10ร่ม แสดงว่าศักดิ์และฐานะของสยามใหญ่ที่สุด เพราะว่าร่มหรือฉัตรเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงศักดิ์และฐานะของกษัตริย์ ส่วนภาพของเขมรมีร่มมากที่สุดเพียงแค่3ร่ม มันบอกได้ชัดเจนว่าแผ่นดินนครวัดเป็นของคนสยาม ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า คนไทยคงอยากได้นครวัดมาก เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครคือคนขโมย โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ท่านแรกครับเขาบอกว่า ที่จริงแล้วเขมรไม่ใช่ขอม ประวัติบนกำแพงนครวัดเป็นพวกขอม เขมรเป็นขี้ข้าของขอม ต่อมาพวกเขมรได้ฆ่ากษัตริย์ขอมตายและตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์แทน ต่อมาขอมละโว้ลพบุรีก็คือพระเจ้าอู่ทอง ที่เป็นขอมร่วมมือกับทางสุพรรณบุรีสร้างอยุธยา และเมื่อสร้างอยุธยาเสร็จก็ได้ส่งทัพไปตีเขมรพระนคร จริงๆแล้วขอมมีความใกล้ชิดกับไทยมากกว่าเขมรที่เป็นขี้ข้าโดยซ้ำ มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้ครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า โดนแหกบ่อยจังนะเขมร เมื่อเขมรบอกไทยมาทีหลังเขมร แล้วกองทัพสยามที่ไปตีเขมรคืออะไรหนอ ได้ยินมาว่าล่าสุดมีการปิดปรับปรุงเอง พวกเขาได้ไปแกะสลักหรือว่าลบข้อความออกอีกหรือเปล่า ครับผม และนั่นก็เป็นบทสนทนาระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตกัมพูชา ที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ